สวัสดีค่ะ พวกเราตัวแทนจากโรงเรียนบ้านท่ากอก วันนี้พวกเราจะมาสาธิตการทำดอกจอกสำรองค่ะ
วัตถุดิบของเรามีดังนี้ค่ะ
เนื้อสำรอง 300 กรัม แป้งข้าวเจ้า 400 กรัม น้ำตาลทราย 200 กรัม ไข่ไก่ 160 กรัม กะทิ 250 กรัม น้ำปูนใส 16 กรัม งาขาว 30 กรัม เกลือ 2.5 กรัม และน้ำมันพืช 400 มิลลิลิตรค่ะ สำหรับขั้นตอนการทำ เทแป้งลงในอ่างผสม ตามด้วยน้ำตาลทราย เติมน้ำกะทิ และน้ำปูนใส คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันก่อนค่ะ เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้ว ให้เติมเกลือ ไข่ไก่ กวนส่วนผสมให้เป็นเนื้อเดียวกันดี เมื่อส่วนผสมเป็นเนื้อเดียวกันแล้ว ให้นำไปกรองด้วยผ้าขาว กรองเสร็จแล้วก็เติมเนื้อสำรองและงาลงไปค่ะ ตั้งกระทะและแม่พิมพ์ให้ร้อนจัด จากนั้นนำไปทอดด้วยไฟแรง จุ่มพิมพ์โดยเหลือด้านบนไว้เล็กน้อย และเขย่าเขย่าเล็กน้อยเพื่อให้แป้งออกจากแม่พิมพ์ เมื่อเหลืองได้ที่แล้วก็ตักขึ้น แล้วนำไปวางบนภาชนะทรงกลม เพื่อให้ดอกจอกของเรามีรูปทรงที่สวยงามค่ะ เพียงเท่านี้เราก็จะได้ดอกจอกสำรองแล้วค่ะ